สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะผมเองนะครับและเพื่อนๆกันแล้วเกม Resident Evil สี่ Part ที่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับ อ้าวมันช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พวกแกยังรอดอยู่ได้
I'm spoiled thanks to your interruption.
โอ้ขอบคุณ มากเลยนะแต่รู้สึกว่าแกจะสอเสือมากไปหน่อย
Why don't you do us all a favor and leave before the audience gets pissed off?
นะ <laughs> โอ้ไม่มีอะไรหรอกนะฉันก็แค่ มันอยู่ในตามบทของฉันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกแกจะต้องตุย แน่นอน
I don't ever remember being a part of your crap script.
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องแบบนี้รับรองว่าฉันจะฉีกบทของแกให้ยับยืน โอ้ดีมากเลย ลองดูสิว่าแกจะได้สคริปต์เวอร์ชั่นสุดยอดของฉันหรือไม่ โอเคครับ ก็วันนี้เราก็มาช่วยน้องแอสลี่กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินหน้ากันต่อเลยนะสำหรับใน part สิบเอ็ด นะครับ ผมเองก็ขอตัดเป็นสามช่วงแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าด้วย part นี้มันยาวมากๆเลยนะครับ และไม่ให้เพื่อคนดูเบื่อๆนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องตัดเป็นสาม part นั่นเอง โอเค พี่ลีออนขอฉายเดียวก่อนนะจ๊ะ น้องลีออน พี่เอาน้องแอดลี่อยู่เดียวอยู่คนเดียวก่อนนะจ๊ะ อืม โอเค ตอนนี้ฉายเดียวแล้วนะครับ พี่ลีออน โอเค ไปเลย อ่า ตรงนี้เปิดประตู โอ้โห ที่นี่เต็มไปด้วยลาวาแล้วก็ความร้อนนะครับ น่าจะไม่ใช่ลาวานะเพราะตามบทเนี่ย ตรงนี้มันคือโรงหลอมนั่นเองหรือว่าโรงหลอมหรืออะไร แต่ที่แน่คือที่นี่ต้องอันตรายแน่นอนนะครับสำหรับน้องเอสลี่อย่างนั้นให้น้องเอสลี่อยู่ตรงนั้นก่อน โอ้โห มันมาแล้ว มาเลยเหรอ ชอบพ่นไฟนะพวกแกเนี่ย มาเดี๋ยวจะสอยทีละลายทีละลายให้ร่วงไปข้างล่างนั่นเลย โอ้โหเดี๋ยวนะหามุมแป๊บหนึ่ง คือมันนะมันคงอยากจะพ่นเราใช่ไหมล่ะ ปากมาแล้ว หนีสิครับอยู่ทำไม เอออยู่ให้มันเผาเราเล่นๆหรือไงเนี่ย เราเองก็ไม่อยากจะเป็นไก่ย่างตอนไหนนะ อืมเดี๋ยวว่าไก่ไก่ย่างก็เรียกว่าลีออนย่างนะครับโอเคเมื่อกี้ยิงไปตกแล้วหนึ่งอ่ะ ทีนี้ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจ โอ้นี่มันหีบสมบัติที่เราต้องการนี่นะ อ่า อย่างนั้นก็หยิบเลยจ้าพี่ลีออนบอกว่าของแบบนี้ถนัดอยู่แล้ว โอเค reload แป๊บหนึ่งเอาละหลังจากที่ reload เสร็จแล้วไม่มีอะไรนะ อ่า พี่ลีออนต้องเช็ดให้เรียบร้อยก่อนนะจ้าก่อนที่จะมุ่งหน้ากันต่อ โอเค ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจยิงได้ไหม ยิงก่อนหนึ่งที สองที สามที สี่ที ห้าที หก โอ้โห รู้สึกว่ามัน มันจะไม่ร่วงอ่ะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ลีออนนะ โอเค ตรงนี้ อ่า กระโดด โอเค อ่า จากนั้นเราจังหวะสักครู่นะครับ เพื่อเข้าไปตรงนั้น อ่า jump over โอเค ผมมาอีกแล้วโอ้โหเคลื่อนมาแล้วจ้างานนี้พี่ลีออนได้เป็นพี่ลีออนย่างแน่นอนโอ้โหมันมาเป็นฝูงแบบนี้เอาไปเลยเอาไปชิมกันก่อนนะเอาไปชิมเล็ดไหนคู่ใจเรากันก่อนนะอ่าโอ้โหพ่นไฟแล้วเฮ้อเป็นพี่ลีออนย่างแล้วโอ้ยนายแก เดี๋ยวพวกแกจะต้องโดนจัดการยับยับอย่างนี้อ่าโอเค ได้ตังมาอ่าตรงนี้หลบมุมแป๊บหนึ่งนะจ้ารู้สึกว่าพวกพี่อยากเห็นลีออนย่างจริงๆเลยอืมโอเคไปข้างหน้ากันต่อ โอ้โหกอะไรเอ่ยโอ้โหมันมาเพิ่มอีกแล้วโอ้โห ไอ้แกคือลีออนสินะวันนี้เรามีสูตรพิเศษก็คือลีออนย่างอบกระเทียมพริกไทยผักชีเยอะๆนะจ๊ะมาเลยพูดถึงก็หิวนั่นเนี่ยจะบอกให้นะอืมพี่ลีออนว่าโอ้มาเพิ่มอีกแล้วมาอย่าท้าพวกแกอยากจะได้เละเละเป็นโจ๊กแบบนี้ไงอ่ะมาอีกแล้วอืมมาสอเสือ มันนั่นกับที่พวก ซาลาซ่าเนี่ยพูดเมื่อกี้นะเอาว่าเราสอเสือใช่ไหมอ่านี่เลย สอเสือใช่ไหมนี่เลยพวกแกสอเสือ เพราะว่าสอเสือเนี่ยก็สอเอื้อแล้วก็สอแล้วก็กอแหละเออเอาเป็นว่าไม่พูดคำหยาบแล้วกันนะเอาละ ตรงนี้ โอ้โหมันมาอีกแล้วนี่เลยอืม อาจมากเลยนะที่มาท้าทายความรอกับพี่ลีออนนี่เลยเอาลีโอโอ้โหมาเพิ่มอีกแล้วอีกะไม่ให้พี่ลีออนหายใจหรือไงเนี่ยโอ้โหโอ้โห สไลด์แบบนี้ไม่ชอบเลยนะพวกแกโอเค ปัญหาโอ้ต่างเยอะโอ้โหมันมาอีกแล้วรู้สึกว่าพวกนี้งานการไม่รู้จักทำหรือไงเนี่ยเป็นนักบวชอยู่เฉยๆก็ไม่ว่านะแต่มาฟาดความรอพี่ลีออนนะไม่ให้อภัยเลยนะโอ้ยพวกแกแสบเลยเอาลูกซองไปก่อนนะแล้วก็ยิงแบบนี้ไปหนึ่งนะจ๊ะ ไงล่ะซะเอ้ยเห็นรู้สึกว่าพวกนี้จะกลายพันธุ์ใช่ไหมล่ะโอ้โหด้านหลังด้านหลังโหข้างหน้าก็มีพ่นไฟอีกเออเออพี่ลีออนว่าตอนนี้คิดเด็กแล้วอย่างนี้ต้องรีบรักษาด่วนก่อนที่พี่ลีออนจะกลายเป็นลีออนยากโดยแท้เอาละยิวกันก่อนอ่ะมานี่เลยโอ้มีทั้งพ่นหน้าพ่นข้างๆเลยโหตายตายตายมาเดี๋ยวนะต้องจัดการสักตัวหนึ่งก่อนนะรู้สึกว่าพวกนี้มาเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อพี่ลีออนยาเฮ้อหน่อยนะพวกแกนั่นไงเผาพวกเองนะพวกเองมานี่เลย เจอพวกแกจะซ่าผิดคนแล้วแหละ บอกก็บอกแล้วไงว่าพี่ลีออนมันซ่าทะลุมิติไงล่ะเอาล่ะมุมนี้ อ๋อนี่ไงยิงไปก่อน เอาไปอีกเรียบร้อยเฮ้อเป็นไงล่ะเจอฤทธิ์พี่ลีออนเข้าล่ะ อืมเอาล่ะตรงนี้ขุมทรัพย์มานี่เลยเดี๋ยวฉันขอจัด sniper rifle ซอยด้านหน้าก่อนก่อนนะพอรู้สึกมันเนี่ยมันคือตัวซอเสือโดยแท้ ไอ้ไง เดี๋ยวเฮ้อบอยมันก็ไม่รีออนโหดจะเฮ้อ ไม่พูดไม่จบเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพีดีโอรูปรอทำอะไรแล้วเนี่ยต้องรออยู่เสมอและตอนนี้บันไดกำลังขึ้นไป ก็บอกแล้วไงแบบนี้นะ มาอีกแล้วพวกมัน <laughs> แบบ <coughs> แบบนี้ ต้องเรียกว่ารอกระชากใจ เอาละเรียบร้อยน่าจะทุกๆอย่างเนี่ยจะเคลียร์แล้ว ก็บอกแล้วนี่ว่าอย่ามาซ่าก็พี่ลีออนเขาล่ะอืมโอเคตอนนี้เมื่อกี้เห็นฉันเห็นขุมทรัพย์อ่าฉันจะลืมได้ไงล่ะขุมทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ลีออนต้องการอยู่แล้วแหละนี่เลยโอ้โหนี่แหละขุมทรัพย์ที่เราใฝ่ฝันอยากจะได้ ฮ่าโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแต่ตรงนี้นะครับสีฟ้าแบบนี้คุ้นๆอ่านี่ก็ชิ้นส่วนประตูชิ้นที่สามนี่นะโอเคสรุปว่าเรารวบรวมชิ้นส่วนประตูนั่นครบเรียบร้อยแล้วและเราก็พร้อมจะกลับไปที่นั่นนะครับแต่ที่แน่นอนนะครับว่าเราเองก็จะไปเราต้อง พาน้องเอสลี่ไปเก็บของกันก่อนนะจ๊ะซึ่งมีที่หนึ่งที่เราต้องการให้น้องเอสลี่ไปช่วยนะจ๊ะอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งออกจากที่นี่กันก่อนนะจ๊ะเพราะที่นี่เดี๋ยวมันทั้งอันตรายสุดๆไปเลยและอ่า jump over ไปก่อนอ่า โอเคตรงนี้รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเท่านั้น อืมโอเค แล้วก็ตรงนี้รอสักครู่รู้สึกว่าพวกเหล็กเนี่ยมันคือตัวปัญหาโดยแท้เลย อ่ารอแป๊บหนึ่งนะ ช้าจังเลยอ่ะมาแล้ว กระโดดอืม บอกบอกแล้วไงว่าเรื่องแกนี่พี่ออนเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บสบายสบายอยู่แล้วอ่าตรงนี้ประตูสินะอ่าเปิดเลยจ้า โอเคครับทีนี้เราจะข้ามฟากไปรับน้องแอสลี่กันนะจ๊ะโอเค get on เรียบร้อย อืม โอเคนี่สบายสบายอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวพาน้องแอสลี่ไปเอาของก่อนนะครับอ่าขอตัดเลยนะครับเพราะว่าการเดินมันยาวๆนะจ๊ะ
Follow me.
และนี่เลยครับเพื่อนๆน่าจะจำได้ครับเป็นประตูนะครับตรงนี้อ่าตรงนี้ต้องให้น้องแอสลี่ช่วยนะจ๊ะมานี่เลยน้องแอสลี่ปีนพี่ไปแล้วก็ช่วยไปเปิดประตูด้านตรงข้ามหน่อยนะจ๊ะโอ้ได้เลยค่ะโอ้ดีมากเลยนะน้องแอสลี่ดีใจมากๆเลยโอเค น้องเอลี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับถึงไม่ว่าในภาครีเมคก็พอๆกับเวอร์ชัน original <laughs> โอเคครับโอ้โหขุมทรัพย์บักบอยอย่างนี้พลาดได้ไง โอเคเก็บไปเลยแล้วโอ้โหผักชีสีแดงอันนี้รสชาติอร่อยมากๆเลยและนี่แหละครับเป้าหมายสำคัญก็คือใบอ่า broken butterfly นะครับ ปีกผีเสื้อที่แสนอันตรายที่พร้อมจะประจันหน้ากับศัตรูที่เป็นบอสทุกตัว จริงๆมันก็ใช้ได้ทุกตัวแหละ โอเค เช็คไม่มีอะไรแล้ว โอเค มาหาพ่อค้าดีกว่า
Got some rare things.
อ่า โอ เคพ่อค้าใช่ไหม
What are you selling?
อ่าดูสิว่ามีอะไรน่าสนใจขายบ้างเนี่ยเรามีเยอะแยะเลยอ่าแต่ปัญหาก็คือไม่มีอะไรน่าขายเลยนะเพราะตอนนี้เราเก็บของที่มีเอ่อบัตรเอ้ยไง Broken Butterfly ขายสักกระบอกหนึ่งอ่า จัดเลยครับ ซื้อมาแล้วหนึ่งกระบอก
Thank you.
อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรอ่าโอเคมีอ่าตรงนี้
Ah. Thank you.
เอ่อตรงนี้เก็บเอาไว้ butterfly lamp เก็บเอา ไว้นะจ๊ะ
What are you buying?
อ่าโอเค มา อะไรดีนะโอเคออกกันก่อนพ่อค้าว่าไงจ๊ะ อืมตอนนี้ห้าหมื่นเจ็ด กับเจ็ดร้อยโอเคตอนนี้เรามาผสมกันดีกว่าไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะ combine กับเจ้านี่เลยอ่าแล้วก็ตรงนี้ combine อะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีตาของพวกแมลงอ่าซึ่งแมลงอ่ะเราก็ต้องไปเจอแหล่งใหญ่ๆของมันถ้าจะจำไม่ผิดแต่ไม่เป็นไรครับหลังจากที่เราซื้อขายซื้อขายกับพ่อค้าแล้วเรากลับไปที่ทางที่เราต้องการไปดีกว่าว่าแต่มันไปต้องไปทางไหนเนี่ยโอเคโอเคทางนี้สินะอ่าโอเคยาวๆอย่างนี้ไปเลย บอกแล้วไงของแบบนี้เอ๊ะนี่มันทางเดิมนี่นะหรือว่าฉัน เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกด save ก่อน save ก่อนคือเพื่อความอุ่นใจนิดหนึ่งคือ part นี้แน่นอน สี่จุดหนึ่ง ยาวๆแน่นอนดังนั้นเราเลยต้องตัดมาเป็นสามช่วงนะจ๊ะไม่อย่างนั้นคนดูบอกว่าโอ้ยทำไมช่องนี้คลิปยาวๆอย่างเลยไม่น่าเบื่อมันน่าเบื่อโอเคตรงนี้ อ่านั่ง featuring กับน้องแอลลี่หน่อยนะจ๊ะถึงแม้ว่าพี่ลีออนจะแอบ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับเจเอด้าเขานะ <laughs> น้องเอด้าโอเคไม่เป็นไรพี่ลีออนว่าของแบบนี้คนรอเลือกได้ พูดชมตัวเองเฮ้เข้าข้างตัวเองอีกโอเคเห็นตุ่มสองตุ่มเนี่ยแน่นอนว่าพลาดได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะพี่ลีออนอ่าสไปนอกก็เก็บเก็บให้หมดเลยของแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะพี่ลีออนโอเคปลดล็อกแล้วอ่ะกลับมาที่ห้องของกลางตรงนี้ด้านหน้าอ่าซึ่งแน่นอนครับตรงนี้เป็นชิ้นส่วนที่เราต้องมาประกอบไอ้ครบสามชิ้น <laughs> ทำไมเราต้อง save บ่อยอย่างเนี้ยเหมือนว่าเป็นโรคกลัวยังไงก็ไม่รู้นะเวลาเล่นเกมนี้เนี่ยต้อง save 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 นะจ๊ะโอเคเรามาเข้าตรงนี้ดีกว่าอ่าตรงนี้ต้องการสามชิ้นส่วนและฉันก็มาครบเลยฮะมาแล้ว เอาละตรงนี้ อืม อ้าวหัวสิงโต combine เองไม่ได้นะต้องเอาหยิบไปทีละชิ้นทีละชิ้นอ่าหัวสิงโต แล้วก็หางอะไรก็ไม่รู้อ่า เอานี่เลยเรียบร้อยครบสามชิ้นส่วนประตูเปิดเลยอ่า โอเคเรียบร้อยประตูเปิดแล้วแค่นี้ไม่มีอะไรที่จะมาขวางพี่ลีออนเขาได้รวมถึงขุมทรัพย์ที่เราก็จะไปหาอยู่นี่ไง มานี่เลยจะขุมทรัพย์มาเลยแน่นอนนะครับเห็นรูปอย่างนี้เนี่ยเปิดๆกินต้องคงไม่มีอะไรหรอกนะของแบบนี้ไม่ใช่นะครับของแบบนี้นี่ไงครับมีของดีอยู่หลังรูปแล้วจะอย่าลืมไปสำรวจด้วยล่ะ <laughs> คิดเลยจะรอด โอเคเห็นวับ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 อย่างนี้ก็ต้องสอยให้มันร่วงไปนะครับแล้วก็เมื่อสอยเสร็จก็อย่าลืมไปเก็บล่ะไม่งั้นมันก็ไม่มีคุณค่าที่จะยิงไปนะจ๊ะอืมอ่าโอเค เหมือนความรักที่เรา ให้กับเธอเยอะๆแต่เธอไม่เห็นค่าแหละ <laughs> พี่พูดอะไรเนี่ย โอเคพี่โพเจมนะครับเจมสีม่วงนะจ๊ะอ่าเกี่ยวอะไรกับความรักเนี่ย พี่บอกว่าโอ้ยแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เราจะเราจะไม่พูดกันโอเคเรามาเปิดประตูกันดีกว่าอ่ามาถึงแล้วประตูรู้สึกว่าจะมีรถรางอีก อีกสายหนึ่งนะจ๊ะโอ้โหยาวๆแบบนี้ไปถึงนู่นเลยโอ้ยาวๆไปถึงจุด mark นู่นเลยโอเคไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคืออืม ปัญหานี่เลยครับตุ่มนั่นเองตุ่มเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่เว้นให้พี่ลีออนต้องกระโดดแบบนี้อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงก็มีเหมือนกันใช่ไหมล่ะแบบนี้แบบนี้เป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะเล็กๆน้อยๆก็เก็บได้แล้วเป็นเงินเป็นทองนั่นเลยอ่ามีสลึงเพิ่งมันจะไม่ครบบาทนะจะเคยได้ยินไหมอ่ามามาน้องเอ็ดลี่แล้วมา featuring กันดีกว่านะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่เอด้าเขางอนล่ะ มาแล้วมาแล้วเออโอ้นั่นตุ้มนี่นะน่าจะมีของดีๆเลยฟาดไปเลยโอ้ยกระสุนอ่าตรงนี้ อ่าตรงนี้ดีกว่าอ่านี่แหละสิ่งที่ต้องการตุ่มนั่นเองเก็บให้เกลี้ยงเลยแล้วก็เนี่ยประตูละสินี่แหละประตูโอ้เป็นอ่า โอเค และตรงนี้ โอ้ทางยอดยาวยอดยาวทอดยาวยอดยาวอะไรล่ะ <laughs> โอเคตรงนี้เป็นประตูโอ้เป็น อ่าตรงนี้เนี่ยเป็น puzzle ที่ดูเหมือนว่ายากๆนะครับแต่ความจริงก็ง่ายๆคือเอา รูปปั้นแล้วก็ตัวของเราเนี่ยมาเหยียบตรงนี้ถ้าจะจะจำไม่ผิดนะฮะรูปโอเคเราสามารถ push หรือว่าดันได้อ่าแน่นอนนะครับว่าเราต้อง push อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวหามุมแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวให้น้องแอดลี่ยืนก่อนดีกว่าอันนี้ถีบประตูถีบไม่ได้ถีบไม่ได้พี่เดียวว่าโอ๊ยทำไมประตูนี้แข็งจริงๆเลยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคตรงนี้อ่าน้องแอดลี่น้องแอดลี่หามุมให้น้องแอดลี่ก่อนนะเอาเป็นว่าเราดันรูปปั้นกันก่อนนะจะได้ไม่การเสียเวลาแล้วก็ดันไปเลยดันให้อ่าเหยียบตรงนี้หนึ่งแล้ว อ่าตรงนี้ เอ่อโอเคอีกหนึ่งมานี่เลย โอเค แล้วก็ด้านอีกหนึ่ง ที่จริงเอาจริงๆน่าจะไม่ได้ fix นะครับว่าต้องอันไหนอยู่บนไหนนะ
Wait.
รู้สึกว่าเป็นไม่ใช่ puzzle ที่ยากเท่าไหร่เลยโอเค เหยียบลงไปเลยประตูก็จะเปิดแบบนี้ฮะแค่นี้ easy สุดๆไปเลย อ่าตรงนี้มีอะไรเอ่ยห้องแบบนี้ห้องโล่งๆอย่างนี้โอ้รู้สึกว่าโอกาสของแกน่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละ แกรอดมาทุกที่แบบนี้แกต้องมาตุยอยู่ที่นี่นั่นแหละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห โอ้โหบนเพดานฮือ โอ้ ไหวเลยเจ้าสารซาแกแสบมากเลยอืม ทีนี้คือยิงบนเนี่ยจุดสีแดงแดงๆนะจ๊ะมันจะหยุดให้เราอัตโนมัติถ้าเรายิงครบอ่าแค่นี้ขอให้เพื่อนๆมีสติเข้าไว้แก่นี้ easy นะจ๊ะ อืมเอาไว้เนี่ยซาลาซ่าแกแสบมากเลยนะอืมแกจะให้เราเนี่ยเละเป็นโจ๊กเลยไหมล่ะเจ้า ซาลาซ่าหน่อยแน่ โอเคแน่นอนนะครับว่าเห็นขุมทรัพย์อยู่ข้างหน้าและเราก็ต้องไปนะจ๊ะ โอเคแป๊บหนึ่งขอเช็คอ่ะตรงนี้ไปไม่ได้เอาไม่เป็นไรเราต้องไปทางนี้ทางเดียวสินะ โอเค ตรงนี้ทางทอดยาว ตรงนี้อะไรเอ่ย ประตูใช่ไหมล่ะปันเฮ้ยเฮ้ยไม่ โอ้ยมันมาอีกแล้วอ่า น้องเอสลีลีออนแกต้องตุยที่นี่ แกต้องเละเป็นโจ๊กหน่อยนี่ใครพูดอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแก อย่างนี้ต้องโดนแล้วโอ้โหกระสุนก็ล่อเล่ล่อเล่จังเลยมานี่เลยใช้ฤทธิ์นายเก้านัดนี่แหละอยู่พวกแก นี่เลยหนึ่งก็เล็งงามๆอีกหนึ่ง โอ้โหเร็วๆน้องแอลลี่อย่าก้มด้วยโอ้ยตายอย่าก้มแบบนี้เดี๋ยวเละเป็นโจ๊กหรอกโอเค reload แป๊บหนึ่ง โอ้โห หลบมาทันไม่งั้นเละแน่นอนเอาล่ะทีนี้มิ ตุ่มนี้กลองเยอะๆอย่างนี้ต้องสอยเกลี้ยงเลยและโอ้นี่อะไรเอ่ยตารางว่าลุกนะนะเอาไปขายได้นะอ่าแล้วก็นี่เลยกระสุนอะไรเก็บให้เกลี้ยงเลยอ่า ตรงนี้เอาอีกหนึ่งนะจ๊ะ อ่าตรงนี้อ่าตรงนี้ตั้งตันอ่ะมีตุ่มมีตุ่มนี่เลย โอเคตรงนี้มีกลุ่มทรัพย์อะไรเอ่ยมีถ้วย อ่ ควีนเกรลนะจ๊ะน่าจะเป็นถ้วยนะจะเอาน่าจะเป็นแบบว่าปริศนานะจ๊ะแบบว่าเป็น puzzle นิดๆเลยนี่เลยประตูแล้วก็ทีบเลยสไตล์พี่ลีออนอ่าเข้าไปทะลุทาทะลุห้องนี้ โอเค อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น้องเอดาน้องเอดา <laughs> น้องเอดาอะไรล่ะประตูอยู่ไหน อ่าไม่มีอะไรอ่าเรือประตูนี้อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าสีเขียวแบบนี้ว่าเปิดได้โอเค อันนี้ว่าต้องเป็นประตูนี้แน่นอนเลยอ่าโอเคเปิดประตู โอเคเปิดมาแล้ว ทีนี้ เราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะอืม ทางขวาจะไม่ผิดนะอ่าโอเค ทางนี้จ้าน้องแอสลีโอ้ปักชีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาผักชีก่อนผักชีสีเหลืองโอเคเรียบร้อย เอาล่ะ เปิดประตูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันยังฉันยังลืมนี่เลยลืมได้ไงล่ะสไปเดอร์หนึ่งไม่ก็มีค่านะอ่าล่ะที่นี้อ่ามีห้องตรงนั้นอยู่โอเค ต้องใช้เช็ค map นิดหนึ่งเดี๋ยวพี่อะขี้ลืมเลยจ้ะโอเค มาแล้วห้องที่มีเต็มไปด้วยราชสีห์ โอ้ยผมปั้นแบบนี้อย่าบอกว่าโอ้โหหลบอีกแล้วฮือ ทำไมพี่ดีออนโดดอย่างนั้นแล้วน้องเอ็ดดี้อยู่อย่างนั้นเราอีกแล้วเหรอหลบเร็วแค่นี้ไอ้ซี่ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งพี่ลีโอสุดหล่อคนนี้ได้ เอาละ มาน้องเอ็ดลี่เดี๋ยวพี่ขอฉายเดียวตรงนี้ก่อนนะเพราะที่นี่อันตรายแน่นอนเลย อ่าตรงนี้มันต้องมี something เอาผักชีก่อนโอ้ผักชีเต็ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคอมไบแป๊บอ่าเรียบร้อยโอเคโอ้ ที่นี่คงต้องมีอะไรน่าสนใจอย่างนี้กระสุนลูกซองอ่าโอเค reload อ่าโอเค reload เสร็จ เอ๊ะตรงกลางอะไรเอ่ย อ่าควิงเกลสีออกฟ้าฟ้าโอ้โหมีโอ้โห อย่าบอกว่างานเข้าอีกโอ้โหนัสวิน อือนี่บอกเลยนะสภาน้องเอสดีเข้ามาเนี่ยจะเละแน่นอนโอ้โหมาเป็นพวงพวงเลยนะพวกแกยิ่งกว่ามะเขือพวงอีกอะเนี่ยเอาไปกินก่อนนะจ๊ะโอ้โหปรสิตแล้วเนี่ยอยู่ในนั้นได้พวกแก ไอ้ปรสิตแบบนี้ก็นี่เลยฉันสร้างสะดวกแล้ว อืมพวกแกคิดจะมาลุมแบบนี้แบบดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้มันไม่ได้หรอกนะต้องโดนระเบิดแสงแบบนี้ไปก่อนชิมไปหนึ่งลูกเป็นไงล่ะพวกแกหยุดซ่าได้หรือยังโอ้ส่วนยังมีอีกหนึ่งนี่นะยังหยุดหยุดซ่าไม่ได้ต้องโดนเอ้ยดาบเอ้ยลบเร็วลีโอนเฮ้อโดนไปดอกหนึ่งโอ้ไม่เป็นไรของแบบนี้แน่ โดนอีกดอกหนึ่งอัดไปอีกดอกหนึ่งก็ได้เออมาแล้วสิเจ้าปรสิต ร้อย เอาโหอย่าบอกว่ามีเฟสสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ออนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาที่หาที่อ๋อเห็นแล้วนี่อ่านี่แหละใช้เลยลีออนจ้าเมื่อกี้โดนฟันเยอะเอื้อก กระอักเลือดเลยโอเคมานี่เลยคิดเลยจะพลาดของแบบนี้เอาล่ะมาแล้ว reload แป๊บหนึ่งเอารอ รอ โอ้โห เฟสสองนี่จริงๆด้วยมาแล้วโอ้โหงานนี้งานใหญ่กว่าเดิมไอ้เหี้ยแต่โอ้ยปลาปลาไซตัวนี้โหดกว่าเดิมไอ้กันเนี่ยโอ้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้เลี้ยงไม่ได้เด็ดขาดเลย ต้องเปิดเออเฮ้อโดนไปดอกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหามุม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 โอ้ยปากแกมาสามตัวก็สามแสบมาสิอ่าเรียบร้อยแล้วหนึ่งอืมมาโผล่มาซะอ้าวโผล่มาแล้วใช่ไหม อีกสักหนึ่งก็ได้เอ้พวกนี้ปรสิตเยอะใช่ไหมได้ระเบิดแสงเราบิดตุนอีกสองลูกเอาลูกหนึ่งไปกินก็ได้แค่นี้เอซี่จะตายไป โอเคน่าจะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่าโอเคประตูเปิด โอเค อ่าโอเคแต่ว่าจบแล้วสำหรับการสู้อัศวินในครั้งนี้นะครับสำหรับ part แรกผมขอตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามรับชมมาที่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย